สวัสดีครับผมอาจารย์วาระมีชูทนนะครับ แล้วก็นี่คือรายการ Cereal ใส่ไข่ครับ เรื่องราวในวันนี้มีว่าผมเคยขึ้นเครื่องบินนะครับ จากเคนตักกี้เนี่ยไปเยี่ยมแฟนที่แคลิฟอร์เนียครับและขณะที่ผมขึ้นเครื่องบินไปเลโอเวอร์ไปนั่งรอที่จะขึ้นเครื่องใหม่นะครับมีคนเขาชูป้ายบอกว่า เราได้ book คนจำนวนคนเนี่ยเกินที่นั่งครับใครอยากจะรอเครื่องต่อไปเดี๋ยวเขาจะให้นั่งชั้นหนึ่งครับเราเดินเข้าไปผมครับคนแรกเลย รอไปชั่วโมงหนึ่งนั่งเครื่องบินเครื่องใหม่นะครับชั้นหนึ่งเดินเข้าไปเลี้ยวซ้ายโอ้โหรู้สึกภูมิใจมากเลยนะครับเข้าไปนั่งที่นั่งเป็นเบาะหนังอย่างดีหมอนของจริงจานเซรามิกช้อนส้อมเครื่องเงินแก้วคริสตัลอาหารนี่เตรียมพร้อมทุกอย่างรู้สึกว่าคุ้มค่ากับชีวิตมากเลยขณะที่นั่งอยู่นั้นมีผู้ชายชาวอเมริกันเดินเข้ามาบอกว่า ยูขอแลกที่หน่อยนะครับเพราะว่า ผมอยากจะนั่งใกล้ภรรยา บอกผมโอเคครับได้ครับยังไงก็ได้ผมก็เลยไปแลกที่กับเขาเขามานั่งตรงที่ผม ขณะนั้นเองเครื่องบินก็ไปแล้วแล้วก็ลงจอดขณะที่ลงจอดเขาเดินมาหาผมเขาบอกว่า ไอเนี่ยขอแลกที่กับหลายคนแล้วไม่มีใครแลกที่กับผมเลย นี่ผมมาขอยูเนี่ยยู ขอบคุณมาก จับมือกันเดินคุยกันไปเรื่อยๆไปเอากระเป๋า เขาบอกว่าเขาเป็นคริสเตียนผมบอกว่าผมเป็นศิษยาภิบาลอนุชนแล้วก็ผมก็ โอ้โหคุยกันเยอะแยะครับเขาให้นามบัตรของผมเขาบอกว่ามาเยี่ยมบ้านสิเราก็เลยสัก 2-3 วันเราก็ขับรถขึ้นไปโอ้โหบ้านเขานะครับไอ้ประตูรั้วนะครับพอไปถึงก็กดบอกผมมาถึงแล้วครับประตูรั้วก็เปิดแม่ นะเข้าไปน้ำพุวนน้ำพุนะครับหนึ่งรอบนะครับรถเนี่ยโอ้โห เฮลิคอปเตอร์จอดหลังบ้านนะครับเขาพาเราไปทานข้าวอาหารอย่างหรูเลยนะครับเสร็จปุ๊บพาขับขึ้นเครื่องบินครับให้ผมขับเครื่องบินของเขา ส่วนตัวนะครับ เสร็จลงจอดปุ๊บไปนั่งพูดคุยกันหนุนใจกันคำพยานในชีวิตเสร็จปุ๊บเขาเซ็นเช็คให้ 5,000 เหรียญครับ เพื่อที่ผมจะไปใช้ใน การทำภารกิจของผม วันนี้เนี่ยผมอยากจะหนุนใจด้วยพระวจนะคำเอเฟซัสบทที่4นะครับข้อที่32อ่านว่า ท่านจงเมตตาต่อกันมีใจเอ็นดูต่อกัน และอภัยโทษให้กันและกันเหมือนดังที่พระเจ้าทรงโปรดอภัยโทษให้แก่ท่านในพระคริสต์นั้น ผมอยากจะบอกว่าเรื่องราวเนี่ยมันเล็กน้อยนิดเดียวเองอะที่เราทำให้กับคนอื่น มันเป็นการมีทำด้วยใจเมตตามันเป็นการทำโดยไม่หวังผลตอบแทนมันเป็นการทำด้วยใจบริสุทธิ์เพราะว่าพระเยซูคริสต์นั้นทำกับเราอย่างนั้น พระองค์ทำนะบนไม้กางเขนนะพระองค์ไม่ได้หวังอะไรเลยพระองค์ไม่ได้ขอให้เราทำอะไรเลยแต่พระองค์ทำ โดยเปล่าเลย โดยใจบริสุทธิ์แล้ว ในวันนี้นะครับผมอยากจะหนุนใจ พระองค์ทรงท้าทายผ่านพระวจนะคำเอเฟซัสบทที่4ข้อที่32บอกว่าให้เรามีใจเมตตาต่อกันในเช้าวันนี้ถ้าเกิดคุณเดินไปถ้าเกิดคุณเดินไปในสำนักงานในโรงเรียนคุณไปที่ไหนก็ตามเนี่ยคุณเจอกับคนที่มีความต้องการบางสิ่งบางอย่างมีคนที่ขอร้องให้คุณทำบางสิ่งบางอย่างบางคนเนี่ยเรามองไปแล้วเราเห็นแล้วว่าเขาต้องการสิ่งนั้นเนี่ย แล้วไม่มีใครช่วยเขาเนี่ย พระวจนะคำตรงนี้ท้าทายให้เรา สเต็ปเข้าไปก้าวเท้าเข้าไปแล้วไปช่วยเขาแล้วไปมีใจเมตตากับเขาเพื่อที่เขาจะ เห็นพระเจ้าในชีวิตของเรา ในเช้าวันนี้ พระวจนะคำถามว่าคุณทำได้ไหม อยากจะท้าทายอย่างนั้นนะครับผมอาจารย์วาระมีชุทนและนี่คือรายการ Cereal ใส่ไข่พบกันได้ใหม่นะครับจันทร์ถึงศุกร์สวัสดีครับ